การบูลลี่คืออะไร การบูลลี่ คือการกระทำหรือพฤติกรรมกลั่นแกล้งผู้อื่น ทั้งทางร่างกาย คำพูด หรือข้อความ ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบทางด้านร่างกายและจิตใจ ของผู้ถูกกระทำในระยะสั้นและระยะยาว ข้อมูลจากเว็บไซต์ National Center Against Bullying ได้แบ่งประเภทตามลักษณะของการบูลลี่ออกเป็น สี่ ประเภทดังนี้ หนึ่ง Physical Bully Physical Bully คือการกลั่นแกล้งโดยการใช้กำลัง ทั้งการตี เตะ ขัดขา หยิก ผลัก จนเกิดการบาดเจ็บทางกายภาพหรือส่งผลกระทบต่อจิตใจในระยะยาว สอง Verbal Bully Verbal Bully คือการใช้คำล้อเลียนหรือใช้ถ้อยคำด่าทอ จนทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย ทั้งการล้อเลียนชื่อและท่าทาง การพูดประชดประชัน เย้าแหย่ ข่มขู่ การเหยียดเพศ หน้าตา รสนิยม เชื้อชาติ การพูดดูถูก การบอดี้เชมมิ่ง หรือการเหยียดรูปร่าง สาม Social Bully Social Bully คือการกลั่นแกล้งในลักษณะนี้ค่อนข้างสังเกตได้ยาก เพราะจะเป็นในลักษณะพฤติกรรมที่ทำกันลับหลัง หรือทำกันอย่างเงียบๆ อย่างการสร้างข่าวลือจนทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของบุคคล การไม่ให้คนคนนั้นเข้ากลุ่มเพื่อน เล่นมุกตลกล้อเลียนภาพลักษณ์ก่อให้เกิดความอับอาย
ข้อ สี่ ไซเบอร์บูลลิง การกลั่นแกล้งที่กระทำในโลกออนไลน์ผ่านการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือผ่านทางโซเชียลมีเดีย การกลั่นแกล้งในลักษณะนี้จะพบได้บ่อยและสามารถเกิดได้ทั้งในพื้นที่สาธารณะและพื้นที่ส่วนตัว ตัวอย่างเช่น การส่งข้อความ การโพสต์รูปภาพหรือวิดีโอที่มีการเหยียดด่าทอ หรือสิ่งที่ทำให้ผู้ถูกกระทำเกิดความเจ็บปวด การสร้างข่าวลือเสียหาย การแอบอ้างสวมรอยเป็นคนอื่น วิธีการรับมือเมื่อถูกบูลลี่ ไม่ตอบโต้ การให้ความสนใจกับผู้กระทำจะเป็นการกระตุ้นให้ตัวเองถูกกลั่นแกล้งมากขึ้น ให้เพิกเฉยและให้ความสนใจกับสิ่งอื่นแทน จุดประสงค์ของการบูลลี่คือทำให้ผู้ถูกกระทำไม่พอใจ โกรธ เสียใจ หากเราไม่สนใจผู้กระทำจะหยุดไปเอง พูดตรงๆด้วยความมั่นใจ บอกความต้องการของตัวเอง อย่างการตะโกนว่าหยุดแล้วเดินออกมา แสดงออกด้วยท่าทางที่ไม่เกรงกลัว ให้ผู้กระทำรู้ตัวว่าเราไม่กลัวเขา เก็บรวบรวมหลักฐานและปรึกษาผู้ที่สามารถช่วยเหลือเราได้ เก็บบันทึกหลักฐานทั้งเสียง คลิป ข้อความต่างๆ เพื่อส่งต่อไปให้ผู้ที่สามารถให้ความช่วยเหลือเราได้ เพื่อหาทางออกของปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่